สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าๆวันหยุดเลยเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ดแล้วเนาะจ้า เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มานาแต่เช้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีการปลูกต้นหอมเด้อจ้า ก็มาเริ่มจากการขุดแปลงเตรียมแปลงเนาะจ้า พื้นที่ตรงนี้คันพี่น้องจำได้เด้อจ้า จะเป็นพื้นที่แปลงผักกวางตุ้งเก่าเนาะจ้า ตอนนี้กวางตุ้งก็ขายเบิดแล้วเนาะจ้า แล้วก็รื้อแปลงถิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็สิมาก่นปลูกผักอย่างอื่นเนาะจ้า บริเวณตรงนี้สิลงหอมแบ่งจ้าพี่น้อง ก็เป็นหอมแบ่งอันที่เราเอาพันธุ์ไว้จากสวนเราเองนั่นล่ะจ้า ตอนนี้ยายก็เริ่มปลูกไปแหน่แล้วเนาะจ้า หลังจากขุดเรียบร้อยบัดนี้ก็มาเตรียมเกลี่ยแปลงจ้า ขนาดของแปลงก็ขึ้นอยู่กับความพอใจเลยเนาะจ้า แต่ว่าอยู่นี่นี่สิเฮ็ดประมาณกว้างเมตรหนึ่งเนาะจ้า ยาวประมาณสองเมตรครึ่ง เพื่อว่าเวลาเอาหุ่นลกหญ้าดายหญ้ามันสิได้ อั่น เข้าถึงได้ทุกฝั่งเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าวิธีการก็มาเคลียร์หน้าดินให้เรียบแบบนี้เนาะจ้า แต่งให้เป็นคูเป็นแปลง ส่วนหนึ่งเราก็ปลูกไปตั้งแต่มื้อวานยามมื้อแลงแล้วเนาะจ้า อันมื้อวานยามมื้อแลงนั่นปลูกอั่นหอมเขียวกับหอมดอกไปเนาะจ้า มื้อนี้สิมาปลูกอั่นหอมแบ่งบัดนี้จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลูกไปได้หลายเติบแล้วเนาะจ้า ปลูกไปได้สองแปลงแล้ว อันนี้ก็เป็นแปลงที่สามจ้าที่กำลังเกลี่ยปลูกอยู่ตอนนี้เนาะจ้า พี่น้องเห็นนั่นในคลิปบ่จ้านั่นเป็นหอมแบ่งเด้อจ้า ใบก็เริ่มแห้งแล้วเนาะจ้า เพราะว่าเขาลงหัวไปแล้ว อันนี้เราก็ตากพอหมาดๆนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็เอามาปลูกต่อเนาะจ้า ในส่วนของอั่นหอมแบ่งเนาะจ้า นี่จ้าต้นพันธุ์จะเป็นแบบนี้เนาะจ้า ก็คือต้นแห้งไปแล้วละจ้าพี่น้อง เหลือแต่หัว ก็สิเอามาปลูกต่อเนาะจ้านี่ ก็สามารถปลูกต่อได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องรอให้มันแห้งสนิทเนาะจ้า แต่ถามว่า นอกจากเราเอาต้นสดมาขยายพันธุ์ต่อแล้ว ต้นลงหัวแบบนี้เวลาเอามาปลูกจะขึ้นช้าเด้อจ้าพี่น้อง แต่ถามว่าขึ้นบ่ก็ขึ้นเนาะจ้า แต่ว่าขึ้นช้า คันเอาหัวแห้งๆสนิทมาปลูกนี่ก็สิประมาณนั้นห้าถึงเจ็ดมื้อนี่ก็สิมีต้นใหม่งอกออกมาเนาะจ้า แต่ว่าคันเอาหัวแบบหมาดๆแบบในคลิปแบบนี้ก็สิประมาณสองอาทิตย์เด้อจ้า จั่งสิอั่นงอกต้นใหม่ขึ้นมาเนาะจ้า ก็ขุดซอยกันจ้า มื้อนี้ตาก็มาซอยขุดเนาะจ้า อากาศช่วงเช้าก็บ่ร้อนเนาะจ้าพี่น้อง ค่อนข้างที่จะอากาศเย็นเลยล่ะจ้า เหมาะกับการเฮ็ดเวียกจ้าพี่น้อง เตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ก็มาลงต้นเนาะจ้า วิธีการก็ดำหัวลงไปในแปลงแบบนี้เลยเนาะจ้าพี่น้อง โปแนบลงไปเลยเนาะจ้า เฮ็ดคล้ายๆดำนาล่ะจ้าพี่น้อง คันบ่ใส่ถุงมือก็ระวังเล็บเด้อจ้าพี่น้อง แนะนำใส่ถุงมือเด้อจ้า พี่น้องสังเกตด้านหลังบ่จ้านั่น เป็นแปลงผักชีลาวเนาะจ้า ตอนนี้ก็ขึ้นดอกเต็มที่แล้วจ้าพี่น้อง เหลืองอร่ามเต็มป่าเลยเนาะจ้า ตัวนี้ก็ยังรดน้ำอยู่เด้อจ้า รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นปกติเนาะจ้า เพื่อจะเก็บเอาเมล็ดมันนั่นขายอั่นปีต่อไปเนาะจ้า เอาไว้ถ้าปลูกไว้ถ้าขายปีถัดไป พออั่นเมล็ดมันเหลืองแก่เต็มที่เราก็จะมาตัดแล้วไปตากเนาะจ้า ตัดตากแห้งสนิทแล้วก็จะมายีเอาเมล็ดมันเนาะจ้า แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ท่าขายไว้ท่าปลูกปีถัดไปเนาะจ้า อันนี้แนะนำเด้อจ้า พี่น้องท่านใดที่ปลูกผักชีแล้วกินบ่ทันเนาะจ้า จงปล่อยให้มันขึ้นดอกเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็ปล่อยให้ดอกมันแก่เนาะจ้า พอมันเป็นเมล็ดแล้วก็ไว้ท่าเก็บอั่นปลูกปีต่อไปเนาะจ้า ปีต่อต่อไปพี่น้องก็สิบ่ได้ซื้อจ้า เอาในของเจ้าของปลูกไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง อยู่สวนเรานี่ก็มีหอมหลายชนิดเด้อจ้านี่เทิงหอมดอกหอมเขียวหอมเลยเนาะจ้า หอมแดงก็ปลูกเด้อจ้า แต่ว่าหอมแดงนี่ปลูกไว้สวนครัวอยู่บ้านเนาะจ้า ก็ปลูกบ่หลายจ้า ปลูกไว้ท่ากินเจ้าของซื่อๆเนาะจ้า ส่วนพี่น้องท่านใดสนใจพันธุ์ผักก็สามารถทักเข้าไปสั่งในเพจได้เด้อจ้า ชื่อว่าเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคเนาะจ้า หรือว่าจะเข้าไปสั่งอยู่ในแอปส้มก็ได้เนาะจ้า ใช้ชื่อบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคคือกันเนาะจ้า ส่วนในแอปส้มน่ะมีสองร้านจ้า มีสาขาหนึ่งกับสาขาสองเนาะจ้า ตอนนี้ก็ดำจนจะเต็มนานอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนตาก็ขุดรอจ้า ยายก็ปลูกไปเนาะจ้า ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้า ฝั่งนี้เป็นแปลงที่ปลูกตั้งแต่มื้อวานเนาะจ้า เป็นหอมดอกกับหอมเขียวน้อยเนาะจ้า ส่วนอันสองหนานนั่นปลายๆไปนั่นก็เป็นหอมเขียวน้อยที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้อั่นอาทิตย์กว่าๆเนาะจ้า เลยไปปลายๆแปลงเขียวๆนั่นเป็นหอมดอกเนาะจ้าก็เป็นต้นพันธุ์ของเจ้าของนี่ล่ะจ้า ปลูกหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปกันมาเนาะจ้า นี่จ้าให้เบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้อง หอมเขียวนี่ลักษณะเขาสิเป็นสีเขียวเข้มเนาะจ้าเนี่ย แม้แต่ปลูกใหม่ก็เขียวเข้มเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิปลูกจนว่าเต็มพื้นที่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็ปลูกหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปเนาะจ้า เพื่อให้มีผักขายตลอดทั้งปีเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า มื้อนี้มีภารกิจให้เฮ็ดหลายอย่างเนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปเนาะจ้าก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจ้า เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อนแล้วจ้า เดี๋ยวไปเก็บผักต่อเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า